เดินกันในงาน Motor Expo ตอนนี้ไปก็มาถึงที่เกาหลีกันแล้วนั่นก็คือที่บูธ Hyundai นะคะ แน่นอนว่าเปิ้ลเนี่ยแฟนคลับซีรีส์เกาหลีเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถของทางเกาหลีที่นำเข้ามาที่ประเทศไทย และเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะจ๊ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันในบูธกันดีกว่ากับท่านผู้บริหารไป Go! เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับท่านผู้บริหารที่บูธ Hyundai ในงาน Motor Expo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่โอคะ
ครับผมวัลลภเฉลิมวงศาเวชนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการ Hyundai Mobility Thailand ครับผม
วันนี้ปีนี้คอนเซปต์ของบูธเป็นไงบ้างคะ
คอนเซปต์เนี่ยต้องมองไปข้างบนนี้เลยครับ
ค่ะ รู้สึกว่ามันสบายตามากๆเลยนะคะอืม
ใช่ครับอันนี้คือ Pixel Cloud
ค่ะ
คำว่า Pixel Cloud เนี่ยมันก็มาจากไฟหน้าไฟท้ายอะไรต่างๆ ของรถ Ioniq
ของตัวรถเลย
นะครับ และอย่างของ Staria ก็ดีที่มันเป็นไฟเหมือน Pixel นะครับ
ค่ะ
ดูจากตรงนี้ก็ได้ เราก็เอาตรงนี้เอามาแปะไว้บนเพดาน เพื่อส่งภาพให้มันสีนวลๆดูเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเป็นครั้งแรกของโลกที่
ค่ะ
Hyundai เอามาใช้ที่ประเทศไทยเลย
แล้วรถคันไหนที่เป็นที่น่าสนใจในบูธ Hyundai บ้างคะเราเริ่มคันนี้ไหมคันนี้สวยมาก
ครับคันนี้ IONIQ ไฟว์ นะครับ ก็เป็นรถที่ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่จะขายสักที
ค่ะ
ตอนนี้ขายจริงแล้ว
อ่า
นะครับ ซึ่ง
เป็นรถไฟฟ้าเพียวๆเลย
รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ IONIQ ไฟว์ นะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้อยากใช้คำว่า Hyundai IONIQ ไฟว์ เราจะเรียกมันว่า IONIQ ไฟว์ เฉยๆ
อ๋อไฟเฉยๆ
เพราะเราจะสร้าง Ioniq เป็นแบรนด์ขึ้นมาเลย ซึ่งคันนี้เนี่ยเอ่อเราเปิดราคาในงานนะครับ ก็เป็นราคาที่รวมสิ่งที่เราคาดว่าจะได้รับการสนับสนุน EV สามจุดห้า เรียบร้อยแล้ว
อืมรัฐบาลสนับสนุนด้วย
นะครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้คือตัว Premium Standard Range ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Exclusive
ค่ะ เป็นรุ่นกลาง
Long Range
Long Range ค่ะ
นะครับ คันนั้นราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อู้จับท้องเลยนะทุกคน
นะครับ ส่วนคันที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่นที่เราเรียกว่า First Edition IONIQ ไฟว์ จริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยต้องเรียนว่ามันเป็นรถไฟฟ้าที่ถ้าเกิดคนที่ขับรถ ไอ ไอ ซี อี มาเดินมาเข้าคันนี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่เหวอ
ค่ะ
มันยังมีปุ่มมีฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เหมือนรถปกติ
อ่าที่เราทำให้คนไทยของเราเนี่ยปรับตัวและเข้าใจได้ง่ายขึ้นอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือว่ารถของเราเนี่ยสามารถชาร์จถ้าเป็น ดี ซี Charger ชาร์จได้เร็วมากด้วย
ค่ะ
เต็มเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเอง ถ้าไปเจอ ดี ซี Charger สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งเราจะติดตั้งที่ศูนย์ของเรา
สิบแปดนาที
ใช่ครับ
ถือว่ารวดเร็วมากๆ แล้วได้แบตเตอรี่นี่เต็มร้อยหรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คะ
จริงๆมันเต็มร้อยได้เลย
เต็มร้อยได้เลย ว้าว
นะครับ คันนี้ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
แน่นๆเลย
บาท
โอ
นะครับแต่ก็ต้อ้งเรียนตรงๆครับว่าคันนี้ที่ราคามันสูงเนี่ยเป็นเพราะว่าพอลดราคาเกิน สอง ล้านเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนของโปรแกรม EV สามจุดห้า
อืม
นะครับแต่ว่ารถล็อตแรกของเราทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับการสั่งซื้อจากองค์กรใหญ่ไปแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เอ่อเรียกได้ว่าถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถจองจะเป็นรุ่น standard ก็ได้จะเป็น long range ก็ได้ หรืออยากสนใจเป็นตัว first edition จริงๆก็ก็ลองติดต่อพนักงานเราดู
แล้วทั้ง สาม รุ่นเนี้ย เราเปิดตัวแล้วมีโปรโมชั่นเด็ดๆในงาน Motor Expo ป่ะคะ
ถ้าจองในงานเนี่ยได้ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีแล้วก็ wall box เราก็แถมให้ฟรีไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ให้ที่บ้านฟรีไปเลย
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับ
ว้าวดีค่ะ
ครับ
มีอีกไหมนี่เห็นไฮไลท์
มีครับ ถัดมา
เดินมาด้วยกันเลย
นะครับ คันนี้ จะเป็น Hyundai Santa Fe
ที่มาเปิดตัวในงาน Expo นี้เหมือนกัน
ครับผม Hyundai Santa Fe เนี่ยเป็น Premium เอส ยู วี
ว้าว
ใน segment ของ D segment
D segment เช่นเดียวกัน
นะครับ คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ พันหกร้อย ซีซี เทอร์โบ
ค่ะ
แต่มีไฮบริดพ่วงมา
โอ้มีไฮบริดด้วยก็ประหยัดแน่นอน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทั้งแรงทั้งประหยัด
ค่ะ
ความแรงได้ถึง สองร้อยสามสิบ แรงม้าเนาะเพราะฉะนั้นไม่น้อยนะครับ
โอ้ มาเยอะมาเยอะ
บางทีคิดว่าเครื่อง พันหกร้อย เทอร์โบมันจะเป็นยังไง แต่ว่าพอมันมีไฮบริดมาช่วยเนี่ยมันได้ถึง สองร้อยสามสิบ แรงม้า ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย
มาเยอะด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยในทีเดียวเลย
ครับ ใช่แล้วก็ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็เราทำให้เป็นรถ เจ็ดที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแถวหลังนั่งได้
อ่า
อ่าแล้วก็เครื่องเสียงคันนี้เนี่ยเป็น Harman Kardon เนาะสิบลำโพง
โอ
เพ้ราะฉะนั้นเราให้
ใส่ของดีมาด้วย เครื่องเสียงดีด้วย
เราให้เครื่องเสียงแบบพรีเมียมมาเลย
ค่ะ
พวก เอ ดี เอ เอส นะครับ Driver Assist ต่างๆ ก็มาครบครันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เบรกเองอะไรต่างๆนะครับ lane keep lane change มีหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรียกว่าในราคา หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเราก็ให้มาครบๆเลย
โอ้ยทุกคนเจ็ดที่นั่งราคาล้านแปดนิดๆน่าสนใจ่มากเลยนะ
ใช
แล้วก็ได้ความเป็นพรีเมียมมาจากเกาหลีเลยนะคะขับคันนี้เหมือนกับว่าเราเป็นนางเอกคนหนึ่งเลยทีเดียว
ครับผม
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> ถูกต้องครับ มีอีกคันหนึ่งนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่า
ด้านนู้นเลยไหมคะ วันนี้ต้องให้ทั้งผู้ บริหารพาชมเลย
Elantra N เนี่ยนะครับ Elantra N เนี่ยเป็นรถที่เราเปิดในตลาดเมืองไทยเป็นตลาดที่สองของโลก ตลาดแรกก็คือที่เกาหลี
อืม
แต่ Elantra N คันนี้ที่เป็นตัว Minor Change เนี่ยเรานำมาขายในเมืองไทยทันทีนะครับ
ว้าว ค่ะ
พร้อมส่งมอบก็ประมาณไตรมาสสองปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อไตรมาสสองเช่นเดียวกัน
แล้วรถคันนี้เป็นรถที่นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้สวยมากเลยอะเส้นสายด้านหน้าก็สวยว้าวมาก
นะครับ ใช่ครับ ในในกลุ่มของ N เนี่ย เราเน้นอยู่ สาม อย่างก็คือว่าเป็นรถที่ต้องเข้าโค้งได้อย่างสนุก
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองคือเป็นรถที่สามารถนำไปขับบน track Racing Track ได้
ว้าว
และอันที่ สาม มันคือ everyday using sport car
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นการผสมผสานระหว่างรถที่ใช้บนถนนอย่างแท้จริง กับรถที่จะเอาไปลงแข่งได้
ว้าว
นะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ของเขา รถคันนี้ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า
วู้แรงม้าสูงมากเกือบสามร้อยม้า
ครับผม แล้วก็อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ห้าจุดสาม วิ
โห เจ็ดวิก็ถือว่าแน่นแล้วนะทุกคนนี่
อ่า คันนี้ ไอซีอีห้าจุดสาม
ห้าจุดสามวิ
วิ
ว้าว
นะครับ
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็มันมีลูกเล่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ คันนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าก็จริง แต่ว่าการขับขี่การเข้าโค้งในสนามแข่งเนี่ย เราจะแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันคือรถขับเคลื่อนล้อหน้า เพราะมันมี
อืม
e limited slip นะครับ เป็น e differential
ที่มีเฉพาะในรถรุ่นนี้เลย
ที่ ใช่ ซึ่งมันจะทำให้การจิกเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้
อืม
โดยปกติแล้วรถขับเคลื่อนล้อหน้า เราจะพอทราบๆกันอยู่ว่ามันจะมีอาการหน้าดื้อโค้ง
ค่ะ
แต่คันนี้มันจิกเข้าไปได้เลยนะครับ
มั่นใจได้ทุกโค้งเลย
ถูกครับ แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาตกแต่งในรถคันนี้ครับ คิ้วอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ เพื่อส่งเสริมความเป็นสปอร์ต ล้อก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ เอ่อ สิบเก้า นิ้วนะครับ ยางมิชลินไพลอตสปอร์ต แล้วก็ภายในมีเดินเส้นเป็นสีฟ้า
ได้จริง
นะครับ ได้จริงนะครับ
เดินได้จริงสีฟ้าอุ้ยทุกคน material
เบาะเนี่ย
สัมผัสนุ่ม
แทบจะเป็นกึ่ง bucket seat อยู่แล้วนะครับ
โอ
เรีย้กว่าบุ lumbar support เต็มที่ เอ่อ มีหลังคาซันรูฟมาให้นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอีกนิดหน่อยมาดูด้านท้ายนะครับ
มาด้านท้ายเลยทุกคนมาชมด้วยกัน
ด้านท้ายมีสปอยเลอร์นะครับ
ว้าว
มี
พัดง่ายๆเลย
มี roll bar ด้วยนะครับ มี roll bar ขึง
ทุกคนเห็น roll bar ไหม
นะครับ ให้เห็นว่าคันนี้มันเป็นรถสปอร์ตอย่างแท้จริงนะครับ พวกนี้เป็นอารมณ์เป็นกลิ่นอายที่เราใส่เข้าไป ตะกี้ผมบอกว่ามันคือ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า แต่เรามีปุ่มปุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ
เอ็น จี เอส ก็คือ
ที่สามารถ super sport ขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่เป็น N Green Shift สามารถเพิ่ม สิบแรงม้า
เอ็นกลินชิป
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อ
ปุ่มแดงๆนี่ครับ เอ็น จี เอส
เดี๋ยวเราเจาะ insert ไปทุกคนได้ชมกันนะคะ ตรงพวงมาลัยเนี่ย จะขออีกทีนึงค่ะ เรียกปุ่มอะไรนะคะ
N Green Shift
อืม
นะครับ ปุ่มนี้ถ้ากดไปปุ๊บเพิ่มแรงม้าเพิ่ม extra อีก สิบ แรงม้า ได้ยี่สิบ
ว้าว
วินาที
อู
พอเราก้ดไปปุ๊บ ต้องรอเขา recharge ใหม่ สี่สิบ วิ แล้วก็มากดได้ใหม่
อ๋อทิ้งช่วงกันสี่สิบ
อันนี้มันเหมือนเวลา
วิ
แฟนๆรถที่ชอบเล่นเกมเนาะ มันชอบมีปุ่ม boost ปุ่มเทอร์โบ
ค่ะ
ปุ่มนี้คล้ายๆแบบนั้น
ว้าว ดีมากเลยอะเดี๋ยวเปิ้ลต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารก่อน
<laughs>
แล้วเปิ้ลพาไปชมเจาะลึก detail ทั้ง สาม คันว่าภายในแล้วเนี่ย คันไหนที่เปิ้ลชื่นชอบที่สุดเดี๋ยวเปิ้ลจะบอกเพียงหนึ่งคันนะคะ แต่ทุกคันสวยหมดเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณรายละเอียดจากท่านผู้บริหารพี่โอ๊คของเรานะคะ
ขอบคุณครับคุณเปิ้ลครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเยี่ยมชมบูธไปดูโปรโมชั่นโปรโมชั่นต่างๆก่อนนะคะ
ยินดีเลยครับ
ในครั้งหน้า เดี๋ยวขอมีโอกาสขอยืมไป test drive นะคะ
ได้เลยครับ
ขอเอานี้ไป test drive ไปตามแฟนค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวขอให้ทางผู้บริหารไปพักก่อนนะคะ
<laughs>
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของแต่ละคันกันค่ะ Let's go จิ้ว โอ้ ไฟนี่เขาคอนเซปต์เขาเป็น piglet piglet อย่างเงี้ย ไฟ เออ IONIQ ไฟหญิงผ่องหญิงผ่องอะ สวยเลยอะ ไปนั่งด้านหน้าดีกว่า สวย ว้าว อุ้ย ล้ำมาก กระจก เหมือนกันกระจกสวย ล้อสวย ไม่น่าจะไฟฟ้านะ Hyundai โมบิสเหรอ โอ้โห ดูรถครอบครัวของเรากัน เดี๋ยวจะหาโอปป้าสักคนนะคะ เป็นพ่อของเด็ก <laughs> ซึ่งคันนี้ขอปิดตัวงามๆกับรถ เจ็ด ที่นั่งกับรถซานตาเฟ่นะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เจ็ด ที่นั่งสวยงามงามงดมากๆ โอปป้าขับ แฟนโอปป้านั่ง หรือถ้าเกิดโอปป้าเหนื่อยก็จะขับให้นะคะ กับรถคันนี้ที่น่าสนใจมากๆ เจ็ด ที่นั่ง ดู layer ของคอนโซลกลางสวยงามล้ำสมัยนะคะ นี่ก็คือแบรนด์เกาหลีที่มีมาตรฐานมาให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วที่บูธ Hyundai ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ แวะมาเที่ยวชมกันได้เลยนะจ๊ะ รับรองไม่ผิดหวังเลยจ้า ว้าว สวยมาก จ้าดาอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ หรืออยากจะเปลี่ยนรถใหม่นะคะสำหรับงาน Motor Expo นะคะ ครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย รถซีดาน เอส ยู วี หรือเทรนรถไฟฟ้าหลากหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะคะ ยังไงชมช่องเปิ้ลเสร็จรีบมาดูกันไม่มีบัตร inbox มาได้เลยนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางของ carswaii นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์นี้ไว้ให้เลย วันนี้ต้องลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอไปเดินช้อปปิ้งดูรถกันต่อค่ะ บาย